ถ้าเรากลับมารักกันมันจะดีไหมนะ ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเราดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าคนที่คุณนึกถึงหรืออยากกลับไปคบ มีพลังงานหรือมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ 6ถ้วยมาก่อนอันดับแรก The Magician นะคะ แล้วก็เด็กถือดาบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของคนเก่าขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน เพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันแล้วก็แยกย้ายจากกันไปไม่ได้พบหน้ากันก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาวนเวียนเจอกันอีกครั้ง หรือว่าอาจจะหมายถึงคนเก่าของคุณก็ได้ หรือคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณ อาจจะมีอายุต่างกันหรือว่าต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกันก็ได้นะคะ Magician เป็นคนเก่งคนฉลาดที่ไม่ชอบพึ่งพาใครนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครทำอะไรทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบเนาะ คนคนนี้อาจมีการตามส่องตามมองกันอยู่บ้างนะคะ ตามโซเชียล ตามสื่อออนไลน์ต่างๆที่คุณยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ไม่ได้บล็อกกันเนาะ อาจจะเป็นเขามาส่องคุณหรือว่าคุณส่องเขาก็ได้นะคะ พลังงานอาจสลับกันได้เนาะ ต่อไปเรามาดูกันว่าถ้าเรากลับมารักกันมันจะดีไหมนะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนกลับมารักกันมันจะดีไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ The Moon นะคะ แล้วก็ สี่ถ้วย สี่เหรียญ คุณสองคนอาจมีความรักความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะคะ สี่ถ้วยก็ยังไม่ได้มองใครนะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาแม้ว่าจะมีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นมาให้ คุณก็ยังไม่ได้เปิดรับเนาะ สี่เหรียญนะคะ ยังคงกอดเก็บเหรียญไว้อยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้เหมือนเดิม ยังคงรู้สึกเหมือนเดิม แต่ว่าสาเหตุหรือว่าเหตุผลที่ทำให้คุณสองคนเลิกราจากกันไปหรือว่าตัดความสัมพันธ์กันไปนะคะ ตรงนั้นยังไม่ชัดเจน ยังไม่เคลียร์ ยังมีความว้าวุ่นสับสน ความค้างคาในใจ มีความไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อาจจะกลัวความรักกลัวการเริ่มต้น กลัวที่จะกลับไปเจ็บเหมือนเดิมด้วยก็ได้นะคะ คุณสองคนจะกลับมารักกันได้ไหม ดูเหมือนว่าคุณทั้งสองคนยังคงมีใจให้กันอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ค้างคาจะต้องได้รับการเคลียร์แล้วก็สะสางนะคะ ให้กลับมาเชื่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่งั้นแล้วอาจจะวนกลับไปที่ปัญหาเดิมเนาะ หากเลือกจะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อ ให้ปรับใจ ให้ปรับความสัมพันธ์ หันหน้ามาคุยกันนะคะ ให้สิ่งต่างๆที่ค้างคาในใจได้รับความกระจ่าง ได้รับความชัดเจน เพื่อให้ความสัมพันธ์ราบรื่น แล้วก็เดินหน้าต่อได้นะคะ